ที่เราจะมีอุปกรณ์ไมค์ให้คุณได้เห็นนะคะ นี่ อันนี้ ไมค์นะคะ พร้อมกับ อุปกรณ์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวครูโจลี่จะ test นะคะเสียงที่ได้ยินชัดใช่ไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวครูโจลี่ขยับ ตอนนี้ครูโจลี่ไม่ได้ตะโกน เพราะว่าครูโจลี่อ่ะเอาตัวเองกับมือถืออ่ะเข้ามาเรียกว่าปะทะปะทะมือพอดีเนี่ยคุณเห็นไหมที่ครูโจลี่เอานิ้วเนี่ยค่ะ คือมันจะปะทะมือพอดีที่ครูโจลี่สามารถกดมือถือได้ ตอนนี้เราจะมาเพิ่มความชัดด้วยไมค์ตัวจิ๋วเขาเรียกว่าไมค์บลูทูธไม่แน่ใจว่าใครได้ใช้ไมค์จิ๋วแบบนี้ไหม แต่ครูโจลี่อ่ะจะแนะนำนิดนึงนะคะว่า อุปกรณ์ไมค์แต่ละอุปกรณ์อ่ะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของคุณ การใช้ไมค์ก็คือคุณจะใช้ไมค์บลูทูธเพราะว่ามันไม่ต้องแบบมีสายระยงระยางให้มันแบบวุ่นวายเกะกะใช่ไหมคะ คุณแค่ดึงตัวนี้ออกนะ อันนี้ครูโจลี่กำลังจะ test ไมค์ตัวนี้ให้ดูนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เสียบตูด <laughs> ตัวนี้เสียบตูดนะ มันจะขึ้นอย่างนี้ สีเขียว ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 ได้ยินชัดไหมเอ่ย ถ้าคุณถือใช่ไหมคะ บางคนจะจิ้มอย่างนี้ พอจิ้มอย่างเงี้ย ถ้าคนไม่รู้ระยะไมค์ จะตะโกนลั่นดังไหมคะ แต่เวลาข้อดีของการใช้ไมค์เสียงบริเวณรอบข้างอ่ะ มันจะเก็บเสียงนิดนึง มันจะทำให้คุณไม่ได้ยินเสียงตอนที่ครูโจลี่เปิดไมโครโฟนของมือถือเลยอ่ะ มันจะมีเสียงก้องรอบห้องเลยใช่ไหมคะ แต่พอเราใช้ไมค์เนี่ย มันจะช่วยในการดูดดูดซับเสียงเข้ามาในตัวไมค์นะอ่ะตอนนี้ครูโจลี่ก็เหน็บ คุณเห็นอะไรไหมคะ ว่าถ้าไมค์ไอแบบที่มันเป็นก้านแท่งๆอย่างเงี้ย ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมที่คุณอยากจะเริ่มต้นในการใช้ไมค์เพราะว่าไมค์เนี้ยมันราคามันย่อมเยาใช่ไหมคะ มันไม่มันไม่ถึงหลักพัน มันไม่ถึงพันอะนะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณเหน็บอะเห็นไหมคะ มันก้านมันยาวนะคะ ก้านมันยาวแล้วยิ่งผู้หญิงถ้าบางคนแบบชอบใส่เสื้อคอแบบรัด หรือไม่มีกระดุม คุณอาจจะต้องหาที่เหน็บ หรือบางครั้งเหน็บตรงเนี้ยมันก็โชว์ไมค์ไม่สวยแล้วมันเป็นแท่งใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรายละเอียดที่ครูโจลี่อ่ะจะเป็นคนแบบค่อนข้างละเอียดนะคะ ค่อนข้างละเอียดเกี่ยวกับเวลาที่เราเหน็บไมค์เราก็ต้องพยายามซ่อนไมค์ไม่ให้เห็น เพราะถ้ามันเห็นอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นจุดที่เหมือนมันสะดุดสายตา เวลาคนเขาฟังคุณแต่แบบว่ามันนิดนึงมันต้องมาแวบดูไมค์อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็น detail นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ไมค์นี้ชัดแล้วใช่ไหมคะ ฟังเสียงไมค์นี้นะคะ เห็นไหม ไมค์ลาวาเลียนะคะ แต่ไมค์เนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบบลูทูธ มันต้องต่อสาย แต่สายของครูโจลี่ที่ใช้เนี่ยครูโจลี่ใช้แบบยาว แจ็ค สามจุดห้า นะคะ ถ้าใครเป็นมือถือที่ใช้เสียบจุกแบบเนี้ย แบบไม่ไม่มีรูแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบ Type C อ่ะแต่มือถือของครูโจลี่อ่ะมันเป็นแบบเสียบ Type C ไงครูโจลี่ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตัวเนี้ยมาเสริมนะคะครูโจลี่ก็ใช้อุปกรณ์เนี้ยมาเสริมปึ้งเสียบเข้าไปเพื่อที่จะเอาหัวแจ็คเนี้ยเสียบกระตูด โน้ตสิบพัทของครูโจลี่นะคะ คุณจะต้องดูเนี่ยนะคะว่าหัวแจ็คมันเข้ากับมือถือของคุณแบบไหนคะอ่ะตอนนี้เราเสียบแล้ว test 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 ได้ยินเสียงไมค์อันนี้รู้สึกแตกต่างกับไมค์เมื่อกี้หรือเปล่านะคะรู้สึกว่าเสียงมัน soft ลงไหม soft ในที่นี้ไม่ใช่เงียบนะแต่หมายถึงว่ามันจะไม่แบบ แบบอะไรอะ แหลมแหลมหรือก้องก้องมันจะมีเสียงแบบเก็บรายละเอียดเป็นไม่ใช่เชิงทุ้มนะแต่ว่ามันจะเก็บรายละเอียด ให้รู้สึกว่ามันมันไม่ซ่าๆแตกๆอย่างเงี้ยค่ะนะอ่าใครชอบเสียงไมค์แบบไหน นะคะเห็นไหมคะถ้าเวลาคุณเอาไมค์ซ่อนเข้าไปข้างในอ่ะมันจะเก็บหัวมันก็จะเห็นแต่หัวถูกไหมคะเรียกว่าเวลาที่เราไลฟ์สดอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าไมค์อ่ะมันกระชับขึ้นนะคะมันไม่ได้มองเห็นไอตัวแท่งไมค์เหมือนไอตัวเมื่อกี้นะคะโจลี่ก็พูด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 แบบว่าหน้าตรงนะคะหน้าตรง ไมค์อยู่ตรงด้านหน้าปากของเรา แต่ถ้าครูโจลี่หันอย่างนี้อ่าตอนนี้หันไปทางซ้าย คุณฟังเสียงนะคะครูโจลี่หันไปทางซ้ายอ่าหันไปทางขวา โอ้โหอย่างกับมา coaching ทำไลฟ์สดเลยนะคะนี่หันมาทางขวา test เห็นเห็นอย่างเมื่อกี้แล้วรู้สึกอย่างไร ได้ยินน่ะได้ยินแต่สังเกตเสียงไหมว่า ไมค์ประเภทอย่างเงี้ยเหมาะกับคนที่ อยู่นิ่งๆหน่อย แต่ครูโจลี่เป็นคนอยู่ไม่นิ่งนะคะครูโจลี่เป็นคนแบบเดี๋ยวก็หันซ้ายหันขวาเดี๋ยวก็แบบเราเผลอตัวไงเวลาแบบเราแบบชอบ acting อ่ะครูโจลี่จะชอบแบบว่า acting ไม่ได้แบบว่านั่งเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราหันอย่างเงี้ยเห็นไหมพอเวลาเราหันด้านซ้ายหันด้านขวา นะเสียงมันจะหายนะเสียงมันจะไม่ได้โฟกัสรอบนะคะมันไม่ได้โฟกัสรอบเวลาคุณจะหันซ้ายหันขวามันจะอยู่ตรงช่วงประมาณนี้นะคะมันจะอยู่ช่วงแบบประมาณประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ยอันนี้คือข้อที่ครูโจลี่มาให้คุณเห็นซึ่งตอนนี้การซื้อไมค์อ่ะแบบไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะถ้าคุณไม่ได้ใช้ไมค์แบบนี้นะเดี๋ยวครูโจลี่จะมา test ไมค์แบบนี้คุณได้ดูว่าอันเนี้ยคือไมค์ที่ระดับโค้ช ที่มืออาชีพเขาใช้กันครูโจลี่จะชอบใช้ตัวนี้นะคะ มันต่อได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยนะคะข้อแตกต่างเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเสียงมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยเรียกว่าไมค์ Saramonic เนี่ยมันจะมีเป็นแบบแพ็คคู่นะคะอันนี้ครูโจลี่ซื้อครบชุดนะคะมันจะมีสอง สองอันด้วยกันก็คือนี่เห็นไหมคะ ไอ้ตรงเนี้ยที่หายไปก็คือเป็นตัวส่งสัญญาณแต่อันเนี้ยมันจะเป็นไมค์สองอันนะคะเรียกว่าข้อดีคือ พอมันมีไมค์สองอันน่ะ คุณอยากจะไป featuring กับใคร หรือคุณจะมี guest speaker เข้ามาร่วมในห้องมาไลฟ์สดด้วยกัน อันนี้ล่ะค่ะ work มาก ๆ เลยนะคะ ถ้าซื้อครบชุดมันจะมีไมค์แบบนี้สองตัว แล้วก็ไมค์แบบให้เราต่อแจ็คตรงตูดตรงเนี้ย เพื่อที่จะถ้าคุณไม่อยากโชว์ไมค์ให้ใหญ่ ๆ คุณเสียบตัวเนี้ยเข้าไปแล้วก็ซ่อนสาย อันนี้ก็มีรวมอยู่ในชุดให้นะ แต่ตอนนี้ครูโจลี่ใช้วิธีการต่อสายเข้ามือถือ ไมค์ Saramonic เนี่ยสามารถต่อเข้ามือถือได้เหมือนกันนะ วิธีการต่อเข้ามือถือ ถ้าหัวแบบนี้มันเข้าในในไอตัวที่ที่ชาร์จแบตอะของมือถือครูโจลี่ไม่ได้ เพราะว่ามือถือครูโจลี่มันเป็นแบบ Type C ครูโจลี่ก็เลยใช้ตัวนี้ต่อนะคะ เห็นไหมคะ พอต่อเข้าไปแล้วครูโจลี่ก็จะเอาเนี้ยเสียบเข้าไปนะ ไมค์หนึ่งเดี๋ยวจะให้ อ่าพี่ ตอนนี้ครูโจลี่ใช้ไมค์ตัวนี้แล้วนะคะ ครูโจลี่ไม่ได้ใช้เสียบไมค์เล็กครูโจลี่เสียบอันนี้เข้าไปนะ ตอนนี้ฟังเสียงไมค์นี้นะคะ ใช้เสียบไมค์เล็กครูโจลี่เสียบอันนี้เข้าไป
สวัสดีครับหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ฟังเสียงไมค์นี้นะคะ อ่า ได้ยินเสียงไหมอุ้ยหูยเสียงหล่อ <laughs> นี่หันอย่างนี้ ได้ยินไหมคะ ก่อนที่คอจะเคล็ด <laughs> เคล็ด เห็นไหมคะ ก็ยังได้ยินชัดใช่ไหมคะ ข้อดีของไมค์ดีๆอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าราคาอาจจะแบบแรงนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็เรียกว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่า